การเลือกหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนใหม่ที่ชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณถ้าประมวลจากการเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองภายในพรรคก็น่าจะสรุปได้นะครับว่า 5 กลุ่มหลักๆนั้นพร้อมที่จะลงคะแนนโหวตเลือกท่วมท้นแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ชัดคือเลขาธิการพรรคคนใหม่นะครับ
ค่ะ ซึ่งตามรายงานข่าวคนในพรรคพลังประชารัฐเขาบอกว่ามีชื่อผู้เหมาะสมแล้ว 4 ชื่อด้วยกันนะคะ แต่ว่าจะมีคุณลักษณะเฉพาะด้านของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป ซึ่งการจะเทคะแนนให้คนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องยากไปสักหน่อยดังนั้น ก็เป็นไปได้ว่าคนที่จะเลือกคู่บารมีเนี่ยก็ต้องเป็นตัวพลเอกประวิตรเองนะคะ อันนี้จะจริงเท็จแค่ไหนคะคุณสวรักษ์คะ
ค่ะ ถ้าประเมินกันตอนนี้ชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนหลอกแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเรื่องของการพูดต่อสาธารณะกับข้อมูลที่ได้ดูจะสวนทางกันนะคะแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าไม่ยึดโยงกับข้อบังคับพรรคแน่นอนค่ะว่าตามธรรมเนียมของพรรคพลังประชารัฐนั่นก็คือพลเอกประวิตรนะคะที่จะตัดสินใจนะคะ แล้วก็ไม่ต่างกันค่ะกับข้อมูลที่นักข่าวได้จากพลเอกประวิตรเมื่อวานนี้นะคะดูจะสวนทางกันอยู่ด้วยเมื่อถูกถามว่ารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคไหมพลเอกประวิตรบอกว่าไม่พร้อมค่ะแต่กลับตอบว่าไม่ขัดถ้าคนในพรรคเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคสวนทางกันเองในตัวเองซะด้วยค่ะ
ในพรรคเนี่ยค่ะตกลงคือเคลียร์
ไม่มีอะไรแล้ว ยังไม่กำหนดวันเวลาจะประชุมเลยนะแล้วก็เป็นเรื่องของพรรคเขา ก็เลือกใครก็เลือกไปตามนั้นนะ จะห้ามไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่เกิด
ก็คือแล้วแต่สมาชิกพรรคใช่ไหมคะ
ถามไม่ได้ แล้วแต่สมาชิกพรรค
อืม
แต่เขาเสนอท่านท่านก็พร้อมป่ะครับ
ไม่พร้อมอ่ะไม่พร้อมอ่ะ
พร้อมหรือไม่พร้อมนะคะ
ไม่พร้อม
ไม่พร้อม
ถ้ามีชื่อเสนอให้เป็นหัวหน้าพรรคจะรับหรือไม่พลเอกประวิตรระบุว่าถ้าไม่ได้เพราะเรื่องยังไม่เกิดขึ้นทุกอย่างแล้วแต่สมาชิกพรรคค่ะและเมื่อถามว่าพร้อมหรือไม่พลเอกประวิตรบอกว่าไม่พร้อมเอาว่าคำตอบที่ได้สวนทางกันอยู่นะคะกำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ด้วยพลเอกประวิตรแทงกั๊กหรือเปล่าและคงจะมีเหตุผลเดียวที่พลเอกประวิตรต้องตอบแบบนี้ก็เพราะไม่อยากตั้งสมมุติฐานไปก่อนเอาของจริงเลยทีเดียวค่ะ เพราะก่อนหน้านี้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจหนึ่งในแกนนำกลุ่มสามมิตรก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าสมาชิกส่วนใหญ่ของพรรคสนับสนุนให้พลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ค่ะสอดรับกับนายสมศักดิ์เทพสุทินอีกคนนึงค่ะในกลุ่มสามมิตรที่แถลงเปิดใจเมื่อวันก่อนว่าพร้อมจะสนับสนุนพลเอกประวิตรเพราะว่าพลเอกประวิตรมีความเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับการประชุมใหญ่เพื่อเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ของพรรคพลังประชารัฐตามข้อบังคับพรรคจะต้องเกิดขึ้นภายใน 45 วันนับจากผลในทางปฏิบัติหลังชุดเดิมลาออกโดยรักษาการหัวหน้าพรรคนั่นก็คือนายอุตตมะสาวนายนที่จะต้องเป็นคนตัดสินใจว่าจะประชุมวันไหนค่ะซึ่งขณะนี้กกต.รับทราบการแจ้งเรื่องการ ลาออกของกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐแล้วนะคะ แล้วก็มีคำแนะนำให้พรรคจัดประชุมเมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายและอาจจัดเป็นการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ก็ได้ เพียงแต่หลังการประชุมให้แล้วเสร็จนั้นต้องรายงานต่อกกต.ภายใน 15 วันเพื่อดำเนินงานธุรการและประกาศในราชกิจจานุเบกษาค่ะและข้อมูลจากคนในพรรคเปิดเผยค่ะว่านอกจากการผลักดันพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้ว เวลานี้ในพรรคกำลังหารือกันเพื่อผลักดันเลขาธิการพรรคค่ะ ซึ่งเดิมนั้นมีอยู่ 3 ชื่อนั่นก็คือนายสันติพร้อมพัฒน์นายอนุชานาคาสายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า แต่ล่าสุดค่ะมีนายณัฐพลทีปสุวรรณมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกด้วยโดยระบุว่าผู้ใหญ่ของพรรคย้ำที่จะพิจารณาตำแหน่งเลขาธิการพรรคนี้พร้อมกับเงื่อนไขการพิจารณาปรับครม.ซึ่งเวลานี้มีเพียงนายอนุชาคนเดียวที่ยังไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรี แต่ทั้งนายสันติร้อยเอกธรรมนัสหรือว่านายณัฐพลต่างก็นั่งอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีมา1 ปีแล้ว แต่แนวโน้มตำแหน่งนี้จะเป็นของใครนั้นต้องดูภาพนี้ค่ะ เพราะว่ามีการจับมือกันเกิดขึ้นค่ะ
ทุกอย่างจบแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ฮะ
ทุกอย่างจบหมดแล้วใช่ไหมคะ
ผมไม่ทราบไง
เห็น
เราจะไปรู้คนอื่นเขาได้ไง
เห็นมองข้ามโหมดไปสู่ในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีแล้วอะค่ะ
เรื่องปรับคณะรัฐมนตรีมันพูดไม่ได้เป็นเรื่องของท่านนายก
อืม อืม
แต่ทฤษฎีการเมืองอะไรมันก็คือทฤษฎี
อืม
แต่ว่าเรื่องของการปรับเนี่ยถ้าคนอื่นไปพูดเนี่ย ไม่
ใน
น่ารักอ่ะ
อ่าค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมาเป็นพลังประชารัฐที่มาแต่ละกลุ่มบอกว่าจะสลายขั้วสลายกลุ่มวันนี้เนี่ยมันสลายกันได้ไหมคะ
ก็ที่ผมบอกไงว่าเมื่อก่อนมันเป็นเม็ดหินเม็ดทราย แล้วถูกหลอมละลายด้วยความร้อนแล้วมาเป็นพลังประชารัฐ
เอาว่าคนในพรรคพลังประชารัฐยังไม่ฟันธงนะคะว่าใครที่จะเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ แต่ก็น่าจะเริ่มลงตัวแล้วค่ะเมื่อแกนนำกลุ่มสามมิตรอย่างนายสมศักดิ์จับมือกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าน่าจะสะท้อนภาพให้เห็นถึงคะแนนโหวตเลขาแล้วล่ะค่ะที่กลุ่มการเมืองอยู่ระหว่างโหวตนายอนุชากับนายสันติต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งค่ะส่วนนายณัฐพลทีปสุวรรณนั้นจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งค่ะก็คือกลุ่มกปปส.แต่ตามข้อมูลที่ได้เลขาธิการพรรคไม่ใช่ร้อยเอกธรรมนัสแล้วล่ะค่ะเพราะไปยึดโยงอยู่กับตำแหน่งในครม.แม้จะบอกว่าคนละเรื่องของการปรับโครงสร้างพปชร.กับปรับครม.แต่วันนี้ต้องบอกคำเดียวเลยค่ะว่ากำลังกลายเป็นเรื่องเดียวกันแล้วล่ะค่ะการตัดสินใจก็กำลังจะกลายเป็นคนคนเดียวกันซะด้วยค่ะ
ค่ะก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการเปลี่ยนขั้วการเมืองภายในพรรคที่เป็นพรรคจัดตั้งรัฐบาลพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันไปเชื่อมโยงกับเรื่องของเก้าอี้ครม.อย่างปฏิเสธไม่ได้นักวิชาการหลายๆคนก็มองไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็มองอีกด้วยว่าตอนที่มีการพิจารณาพรบงบปี64เนี่ยต้องจับตามไม่กระพริบเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ